พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
พรรคก้าวไกลก็แถลงการสนับสนุนหรือหลีกทางให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่คำถามก็คือพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นใคร อันนี้ยังน่าติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิด ในอดีตพรรคเพื่อไทยเคยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดหุ้นตอนนั้น SET Index ตอบรับดีมากๆกระนั้นก็ตามทีปัจจุบันส่วนหนึ่งเริ่มเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลและก็ไม่สบายใจเกิดขึ้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อ แต่ในกรณียุบพรรคมีพรรคอะไรบ้าง ทั้งหมดทั้งปวงจะกลายเป็นอุปสรรคต่อตลาดหุ้นพรรคเพื่อไทยในอดีตกับพรรคเพื่อไทยที่จะจัดตั้งรัฐบาลในปัจจุบัน SET Index อาจจะตอบรับไม่เหมือนกัน สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Stock Hacker ครับ วันนี้เราต้องมาพูดกันเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกแล้วนะครับ ประเทศไทยตอนนี้ร้อนยิ่งกว่าทะเลเดือด หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลยก็คือเรื่องของการเลือกนายกครั้งสุดท้าย จะเป็นการล้มเพื่อยุบหรือไม่ ต้องมานั่งติดตามกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออัปเดตสถานการณ์ในวันที่ผมมาทำการบันทึกเทปวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้ก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นวันที่พรรคก้าวไกลได้มีการออกแถลงการณ์แล้วก็ตามมาด้วยการแถลงของพรรคเพื่อไทยใจความโดยรวมๆสั้นๆ
พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ไม่ได้ เสียงเกินกว่า
ก็คือพรรคก้าวไกลก็แถลงการณ์นะครับสนับสนุนหรือหลีกทางให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
375 เสียง
หลังจากที่พรรคก้าวไกลได้พยายามแล้วนะครับ แต่ว่าสภาไม่ได้มีคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
กันครับท่านประธาน
แล้วบวกกับการที่สภานะครับได้มีการ
ผลปรากฏว่า หลังจากการเลือกตั้งนั้นนะครับมีพรรค A พรรค
ลงมติไม่สามารถที่จะยื่นญัตติซ้ำนะโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะโดยใช้ยื่นชื่อเดิมได้อีกนะครับ
B พรรค C ครับ ไม่เห็นด้วย 312 ครับ งดออก
ตรงนี้ก็เลยทำให้คุณพิธาดูเหมือนว่ากำลังหมดโอกาสในการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆนะบางคนอาจจะบอกว่าหมดสิทธิ์การเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว 100% ด้วยซ้ำไปนะครับบางคนก็บอกว่ายังมีโอกาสถ้าสภากลับใจกลับเนื้อกลับตัวนะครับแต่เราไม่รู้ว่าจะมี วันนั้นไหมเราไปพูดกันถึงโอกาสที่มันมีมากกว่าแล้วกันนะครับหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้แถลงการไปแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยก็มีแถลงการออกมาเช่นเดียวกันเมื่อผมอ่านแล้วนะครับผมได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชลน่านแล้วก็
เราเอามาเป็นโจทย์หลักนะครับ
บุคคลท่านอื่นๆของพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ
เชิญแต่ว่าก็
ได้ข้อสรุปค่อนข้างชัด เราไปแกะแถลงการของพรรคเพื่อไทยเป็นข้อๆเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือพรรคเพื่อไทยก็ออกมาขอบคุณพรรคก้าวไกลยอมถอย แต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็มาแก้ลำด้วยการแถลงการในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อที่ 4 สามารถตีความได้เลยว่า MOU ที่เคยทำกับ 8 พรรคนั้นนะฮะต้องมีการทบทวนกันใหม่ แล้วการที่จะสามารถรวมเสียงเพื่อจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีได้นั้นไม่สามารถพึ่งพาเพียงได้แค่จาก 8 พรรคเดิมอีกต่อไปแล้วต้องขอเสียงจากสวรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆนี่เป็น key message ที่สำคัญนะครับ เพราะว่านั่นหมายความว่าจะมีการดึงพรรคอื่นๆเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยและต้องมีเสียงสวด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีการรวมพรรคอื่นเช่นพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐเข้ามารวมไปถึงเสียงสวพรรคก้าวไกลยังจะตัดสินใจร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอยู่อีกหรือไม่เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันแต่ถ้าเอาให้ได้ดูกันเนียนๆตาโอกาสที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีโอกาสสูงถึงเกือบ 100% แต่คำถามก็คือพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นใครนะครับอันนี้ยังน่าติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิด ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในอดีต 12 ปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเคยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมาครั้งหนึ่งนั่นก็คือในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2554 ด้วยคะแนนเสียง 265 เกินกว่ากึ่งหนึ่งสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างสบายหรือไม่มีอะไรต้องมา ให้กังวลใจตอนนั้นไม่ได้มีกติกาเรื่องของสวมีอำนาจในการช่วยเรื่องเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเมื่อความชัดเจนบังเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดหุ้นตอนนั้นนะครับ SET Index ตอบรับในวันที่ 4 กรกฎาคมเนี่ย ดีมากๆ SET Index เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับ 4.7% ด้วยกันนะครับกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นร้อนแรงตาม SET Index ไม่ได้มากที่สุดนะครับนั่นตอนนั้นก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์บวกขึ้นไปเกือบ 7% ด้วยกันรองลงมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มอสังหาปรับพุ่งขึ้นนะครับกว่า 6.23% และก็อันดับ 3 เลยก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะซึ่งตอนนั้นก็คือกลุ่มรวมในส่วนของบริษัทรับเหมาไว้ด้วยนะฮะบวกขึ้นมา 4% ด้วยกันทีนี้เนี่ยในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างมีไฮไลท์อยู่ที่ตัว ITD ปรับพุ่งขึ้นนะฮะติดเพดานบนเลยขึ้นถึง ceiling นะฮะหรือพูดง่ายๆคือบวกได้ถึง 30% ด้วยกันนะครับวันนั้นเป็นวันที่ตลาดหุ้นไทยดีดาที่สุดนะครับบวกได้ 40 กว่าจุดหรือบวกไปกว่า 4.7% ด้วยกันหลังจากมีความชัดเจนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้การจัดตั้งรัฐบาลในปี 2554 นะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตอบรับดีไปในวันแรกนะครับ และหลังจากนั้นตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรเราต้องมาลองดูที่ช่วงเวลาที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ดำรงตำแหน่งในนายกรัฐมนตรีนะครับก็อยู่ในช่วงระหว่างปี 2554 ถึง 2557 กินระยะเวลาร่วมๆนะครับ2ปี 9 เดือนตลาดหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นจาก 1,070 จุดไป 1,416 จุดหรือเพิ่มขึ้นราวๆประมาณ 2% คิดเป็นผลตอบแทนทบต้นต่อปีเนี่ยอยู่ที่ปีละ 10.7% ด้วยกันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สดใสมากๆนะครับช่วงเวลาหนึ่งของตลาดหุ้นไทยนะครับผลตอบแทน 10 ปีเพราะว่า วันเวลาผ่านไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีลงมาเฉียดๆนะฮะที่บริเวณ 1,400 ให้เราได้เห็นแปลว่า 10 ปีเนี่ยแทบจะไม่ได้เติบโตไปจากยุคของคุณรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลย 1 ปีนะครับในยุคของคุณรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในช่วงปี 2556 เป็นช่วงปีที่มีความโดดเด่นสูงมากนะครับ หุ้นที่มีการเคลื่อนไหวปรับเพิ่มขึ้นโดดเด่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับโดยเฉพาะช่วงเวลานั้นหุ้นที่เขาว่ากันว่ามีความเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น InTouch Advance CS Lock Info ไทยคม SC M-Link Win PAE เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างน่าสนใจ เช่นไทยคมปรับเพิ่มขึ้นกว่า 287% นะครับ M-Link 153% CS Lock Info นะครับบวก 80% InTouch บวก 68% Advance บวก 50% SC บวก 49% PAE บวก 49% นะครับนี่คือช่วงเวลานั้นที่มีการตอบรับที่ดีมากๆกระนั้นก็ตามทีปัจจุบันถ้าเรามองว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจริงๆแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องมานั่งติดตามดูว่าตลาดหุ้นไทยจะมีการตอบรับก่อนในวันที่ 27 นี้ไหมเพราะดูเหมือนมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะมีการโหวตเลือกตัวนายกรัฐมนตรี และสำคัญไปกว่านั้นก็คือหลังวันที่ 27 สถิติในอดีตในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะเอามาใช้ได้กับปัจจุบันหรือไม่ยังเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมของปัจจุบันแตกต่างจากในอดีตเยอะมากๆปัจจุบันการจัดตั้งรัฐบาลเต็มไปด้วยเงื่อนไขต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือกฎกติกาต่างๆที่ประชาชนส่วนหนึ่งเริ่มเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลและก็ไม่สบายใจเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ แสดงตนถ้าแสดงผลนะครับ ที่มาภายหลัง
มันจะนำมาซึ่งความวุ่นวายด้วยหรือไม่เนี่ยน่าติดตามมากๆจะมีการออกมาชุมนุมประท้วงแล้วสถานการณ์จะรุนแรงหรือไม่ยังเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับและเงื่อนไขที่สำคัญที่อาจจะทำให้การชุมนุมประท้วงเนี่ยมันปะทุเดือดนะต่อเนื่องไปอีกตั้งแต่ที่คุณพิธาไม่ได้สามารถที่จะโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้รวมไปถึงการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับ
ตามคำสั่ง จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ขอใช้โอกาสนี้เป็นการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบ
ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่
เรื่องในการ วินิจฉัยปมการถือครองหุ้น
14 พฤษภาคม
ITV ของคุณพิธาและยังมีประเด็นเรื่องการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย
นะครับจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน
ในกรณีการหาเสียงแก้มาตรา
ช่วย
112 ของพรรคก้าวไกลเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่นะครับ ตรงนี้น่าติดตามมากๆนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อจนต้องนำมาสู่เรื่องของการตัดสิทธิทางด้านการเมืองในอดีตเคยเกิดขึ้นมาแล้วใกล้ตัวคุณพิธาด้วยนั่นก็คือการถือครองหุ้นสื่อของคุณธนาธรตอนนั้นโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องของถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียแม้บริษัทวีลักษณ์มีเดียจะมีการบอกว่าปิดกิจการไปตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนปี 2561 และเลิกจ้างพนักงานไปแล้วด้วยก็ตาม แต่ว่าบริษัทยังสามารถประกอบกิจการเมื่อใดก็ได้ ดังนั้นวีลักษณ์เนี่ยก็ยังคงที่จะประกอบกิจการสื่อได้ เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยบริษัทวีลักษณ์มีเดียยังไม่ได้ไป จดทะเบียนขอยกเลิกกิจการจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านนะครับมีคำสั่งตัดสินออกมานะครับ ก็คือตัดสินให้สมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณธนาธรเนี่ยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 ก็คือนับตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2562 ก่อนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในวันที่ 5 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่รัฐสภามีการประชุมโหวตเลือกตัวนายกรัฐมนตรี แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้เป็นแค่นั้น เพราะหลังจากตัดสิทธิ์คุณธนาธรแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องการพิจารณานะครับยุบพรรคอนาคตใหม่ด้วย เพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการที่คุณธนาธรเนี่ยนะครับให้พรรค อนาคตใหม่ตอนนี้เนี่ยกู้เงินนะกู้เงินตัวเอง โดยที่ให้กู้ยืมเงินไปจำนวนกว่า 191.2 ล้านบาท ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเงินดังกล่าวถือว่าเป็นเงินบริจาคหรือเงินประโยชน์อื่นใด ซึ่งการรับบริจาคเงินเกินกว่า 10 ล้านบาทต่อปีต้องห้ามมาตรา 66 วรรค 2 อีกทั้งมีหลักฐานควรเชื่อได้ว่าฝ่าฝืนมาตรา 72 เป็นเหตุให้ยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาถึง 10 ปีด้วยกัน โอ้โห ทำให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดนะครับ 16 คนเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางด้านการเมือง แม้ว่าจะมี 2 คนลาออกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม โดยในจำนวนนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนถึง 11 คนทำให้พรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นเหลือเสียงในสภาเนี่ยเพียงแค่ 65 คนจากเดิม 76 คน อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับที่เคยเกิดเหตุการณ์การยุบพรรคมาก่อน ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ศาลรัฐธรรมนูญมีการยุบพรรคไปแล้วนะครับกว่า 110 พรรคด้วยกัน โดยเฉพาะใน 9 ปีแรกของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยุบพรรคไปแล้วนะครับถึง 90 กว่าพรรคด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วการยุบพรรคมีหลากหลายเหตุผลมากมายนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปในลักษณะของการที่พรรคไม่มีการดำเนินกิจการทางด้านการเมืองนะครับไม่มีประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคหรือไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่เป็นไปตามเงื่อนไขของตามรัฐธรรมนูญก็ต้องถูกยุบพรรคไป แต่ในกรณีของการที่ยุบพรรคที่เป็นประเด็นความน่าสนใจของสังคมเนี่ยไฮไลท์ที่สุดเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องของการยุบพรรคไทยรักไทยอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของธีมนะฮะการยุบพรรคนะเป็นตั้งแต่ในอดีตนะครับเป็นธีมเด่นเลยนะครับการยุบพรรคไทยรักไทยเกิดขึ้นเมื่อ 30 พฤษภาคมปี 2550 ตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักไทยอันเนื่องมาจากพรรคได้ทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งวันที่ 2 เมษายนปี 2549 โดยมีเรื่องของการไปว่าจ้างพรรคเล็กให้มาเลือกตั้งในตอนนั้นนั่นเองศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยแบบไม่เป็นเอกฉันท์มติ 6-3 แม้ว่าจะไม่เป็นเอกฉันท์แต่ก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้กรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยถูกตัดสิทธิ์ทางด้านการเมืองโดยทันทีหลังจากมีการยุบพรรคไทยรักไทยไปแล้วนะครับสมาชิกโดยส่วนใหญ่ก็โยกย้ายองคาพยพไปอยู่ในพรรคพลังประชาชนหลังจากนั้นไม่นานไม่ถึงปีพรรคพลังประชาชนก็สามารถชนะในการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2550 ได้แต่ว่า ก็ไม่วายพรรคพลังประชาชนก็ต้องมานั่งถูกยุบพรรคเช่นเดียวกับพรรคชาติไทยพรรคมัชฌิมาธิปไตยที่กรรมการบริหารพรรคก็กระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งเช่นเดียวกันเราก็จะเห็นได้ว่าในอดีตเนี่ยการยุบพรรคมันๆเนี่ยนะมันก็มีมาให้เห็นนะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็เป็นพรรคอนาคตใหม่ในอนาคตถ้าจะมีการยุบพรรคได้อีกนะครับปฏิกิริยาของ ประชาชนจะเป็นอย่างไรน่าติดตามมากเลยนะครับแล้วจะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงแล้วทำให้การบริหารงานเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย จะมีการสะดุดนะฮะด้วยหรือไม่ทั้งหมดทั้งปวงจะกลายเป็นอุปสรรคต่อตลาดหุ้นนะครับมันคงไม่ได้ทำให้ภาพของตลาดหุ้นตอบรับดีเหมือนอย่างตอนสมัยอดีตรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ในช่วงปี 2 ปีแรกที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนเฉลี่ยแล้วปีถึง 10% ด้วยกันเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเช่นอย่างในอดีตพรรคเพื่อไทยในอดีตกับพรรคเพื่อไทยที่จะจัดตั้งรัฐบาลในปัจจุบันนะครับ SET Index อาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเป็นสิ่งที่เราต้องรอติดตามด้วยกันนะครับเพราะว่าการเมืองมันช่างร้อนแรงเหลือเกินเราก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังกันต่อไปนะครับ ตั้งแต่ที่มีความชัดเจนว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งและดูเหมือนจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยกลับไม่ได้ตอบรับดีเหมือนอย่างในอดีตปรับลดลงมาตลอดทางอาจจะมีช่วงบางช่วงเวลามีการปรับเพิ่มขึ้นบ้างนั่นก็เพราะว่ามีความคาดหวังว่าจะมีการสลับข้างแต่ตอนนี้เมื่อมีความชัดเจนว่าเป็นเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยจะตอบรับในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเริ่มมีการไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่มีการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมต่างชาติมีการเข้ามาเพราะอะไรนะครับจากข้อมูลในบทวิเคราะห์ต่างๆของทั้ง Goldman Sachs นะครับ Morgan Stanley Credit Suisse เนี่ยค่อนข้างตรงกันตรงที่ว่า ขอเพียงแค่ไทยมีการจัดตั้งรัฐบาลได้ต่างชาติแทบไม่สนใจนะครับว่าใครจะมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลขอให้แค่มีรัฐบาลได้ครับเขาก็พร้อมที่จะมีการโยกเงินเข้ามาลงทุนในไทยบางส่วนเพราะเขาเชื่อว่าเราถูกกดดันด้วยประเด็นการเมืองมานานแล้วนะครับถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยปัจจัยพื้นฐานต่างๆเศรษฐกิจในประเทศกำลังฟื้นตัวตลาดหุ้นควรที่จะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเริ่มมีการลุยเข้ามารวมไปถึงเรื่องของการเก็งกำไรจากค่าเงินบาทตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงเดือนกรกฎาคมครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมแม้ว่า US ดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการแข็งค่าเนี่ยกลับเป็นสกุลเงินอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ไทยแลนด์สกุลเงินบาทไทยเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่ 0.5 ถึง 0.6% เท่านั้นเองในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม แต่เราจะเป็นที่น่าสังเกตได้เลยว่านับตั้งแต่ที่มีการโหวตเลือกตัวนายกรัฐมนตรีนะครับในวันที่ 13 กรกฎาคมแม้ว่าจะยังไม่มีการได้ตัวนายกรัฐมนตรีแล้วมีการเก็งกันไปก่อนเรื่องหน้าแล้วว่าตัวนายกรัฐมนตรีน่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยค่าเงินบาทก็เริ่มมีการแข็งค่าอย่างรุนแรงทันทีนะครับรวมไปถึงมีเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามาเก็งกำไรค่าเงินบาทผ่านการซื้อในตราสารหนี้ระยะสั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านี่คือการเตรียมความพร้อมแล้วขอเพียงแค่มีความชัดเจนว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลได้ต่างชาติพร้อมลุยฉะนั้นก็เชื่อว่านะครับ SET Index อาจจะตอบรับได้ในระยะสั้นก็ได้นะครับ